สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ไหวก็ต้องไหว The Productive เปลี่ยนคนทำงานอย่างคุณให้เป็นคุณในแบบที่ดีกว่าสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมี ห้า วิธีการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไร ไม่ให้โดนไวรัส ห้า ข้อในการใช้คอมพิวเตอร์ให้ปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอนตี้ไวรัสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมารับฟังกันเลยนะครับ วิธีการป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ครับให้ปลอดภัยจากไวรัสคอมพิวเตอร์ให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องติดตั้งแอนตี้ไวรัสใช่ไหมครับแอนตี้ไวรัสก็คือเป็นซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่งที่ช่วยในการค้นหากักกัน ดักจับ แล้วก็ทำลายไวรัสทิ้งไปนะครับ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าผมใช้คอมพิวเตอร์มา สิบ ปีเนี่ยโดยที่ไม่ได้ติดตั้งแอนตี้ไวรัสเลยสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังไม่เคยที่จะโดนโจมตีจากพวกไวรัสคอมพิวเตอร์เลยด้วยซ้ำอย่างแรกนะครับ คือเพราะผมเนี่ยรู้สึกว่าการติดตั้งแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันทำให้เครื่องช้าเครื่องอืดลงมากๆเลย คืออาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยสเปคมันอาจจะไม่สูงเพียงพอก็ได้ ซึ่งผมก็เลยเลือกที่จะมาใช้วิธีการกำหนดความมีวินัยในตัวเองใน ห้า ข้อนี้ เคล็ดไม่ลับ ห้า ข้อสำหรับการใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างไรไม่ให้ติดไวรัส โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งแอนตี้ไวรัสเพิ่มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำราคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ระบบสารสนเทศเบื้องต้น เล่มไหนๆเนี่ยเขาก็ต้องแนะนำว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดคุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย โปรแกรมอรรถประโยชน์อย่างหนึ่งที่คุณขาดไม่ได้ก็คือเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัส แต่ว่าผมเนี่ยได้พิสูจน์มา สิบ ปีแล้ว ถ้าเกิดทำตาม ห้า ข้อนี้เนี่ยไม่โดนไวรัสกินแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่ง คุณควรจะมี Windows ของแท้นะครับ เพราะข้อดีของ Windows ของแท้ก็คือมันอัปเดตได้ ในกรณีนี้ผมขอพูดถึงในเฉพาะยุคของเรานะครับ ก็คือว่าในยุคนี้เนี่ย เอ่อ Operating System หรือว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็น Windows ก็จะเป็น Windows เวอร์ชันเจ็ด แล้วก็เวอร์ชันสิบ ตัวระบบปฏิบัติการครับ มันก็เหมือนกับว่าคุณสร้างบ้านเนี่ยโดยช่างที่ชำนาญการ คุณก็จะได้บ้านที่แข็งแรง แล้วก็ช่างเขาก็จะรับประกันให้ด้วย มันก็เหมือนว่าเราลง Windows ของแท้แหละครับ System Software ที่แข็งแรง มันก็พังช้า แถมยังได้รับการดูแลก็คือการอัปเดตอยู่เรื่อยๆด้วย Microsoft Security Essential เป็นแอนตี้ไวรัสที่ติดมากับ Windows อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ทำให้เครื่องช้าด้วย มีความแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่ง ถือว่าเพียงพอ จริงๆแล้วซอฟต์แวร์ตัวนี้มันออกมาตอนที่เป็น Windows เอ็กซ์ พี ซะด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณสัก สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งมันเป็นโปรแกรมให้ติดตั้งเพิ่ม แต่ว่าพอเป็น Windows หลังจากนั้นเนี่ย ไอโปรแกรมตัวนี้มันก็จะถูกแพ็คเข้าไปกับตัว โอ เอส เลยสองครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือระบบความปลอดภัยของตัว Windows เอง มีการอัปเดตอยู่เสมอๆนะครับ ข้อมูลไวรัส การเจาะระบบแบบใหม่ๆนะครับ แล้วก็เขาเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็มาสร้างการป้องกันที่มีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา สาม สิ่งที่คุณจะได้จากการอัปเดตก็คือ Framework ในการรันแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ต่างๆ เนื่องจากว่าซอฟต์แวร์ต่างๆที่เราติดตั้งลงไปในเครื่องภายหลังจากที่เรามีระบบปฏิบัติการแล้วเนี่ยมันโดนพัฒนาโดยภาษาคอมพิวเตอร์ที่มันแตกต่างกันครับ ฉะนั้นเพื่อทำให้ตัว โอ เอส เนี่ยรู้จักกับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีตัวกลางที่ทำให้สองส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกันได้ นั่นก็คือ Framework ยกตัวอย่างเช่น ก็จะมี ดอท เน็ต Framework Visual Studio Framework C plus plus Framework หรือ Java Framework เป็นต้น ซึ่งถ้าเกิดเป็น Windows แท้เนี่ยคุณก็จะอัปเดตมันได้ครบแล้วก็เป็นปัจจุบันอยู่เสมอเลย เอ๊ะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเครื่องของฉันเนี่ยเป็น Windows เถื่อน แต่ทำไมยังอัปเดตได้ครบเลย แสดงว่าเนี่ยฉันได้ของดีมาก็คือได้ตัว โอ เอส ที่ถูก Crack มาอย่างดี ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้ คุณลองฟังสิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ดูครับ Windows เถื่อนเนี่ยมันมีหลายสำนักหลายเวอร์ชันเลยครับ คุณลองคิดดูสิครับว่าคนที่เอา Windows ไปเจาะแล้วก็แก้ไขเนี่ยเป็นคนเก่งหรือเปล่า แน่นอนครับว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนเก่ง มีทักษะทางด้านโปรแกรมเมอร์ที่สุดยอดมากๆแน่นอน และคอมพิวเตอร์ของเราในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แทบจะทุกคนก็ใช้อินเทอร์เน็ตกัน คุณเคยช้อปปิ้งผ่าน Lazada ผ่าน Shopee หรือเปล่าครับ คุณจ่ายเงินด้วย e-banking แล้วคุณคิดว่าโปรแกรมเมอร์พวกนี้เนี่ยจะใจบุญพอที่จะทำ Windows เถื่อนให้คุณดาวน์โหลดไปใช้แบบฟรีๆหรอ เป็นไปได้ไหมครับที่พวกเขาเนี่ยจะเขียนชุดคำสั่งฝังเอาไว้ในตัว Windows ที่เขาได้ปรับแก้ให้กับเรา เพื่อที่จะตรวจสอบบันทึกข้อมูลทุกๆการล็อกอินของเรา คนพวกนี้จะปล่อย Windows เถื่อนให้ดาวน์โหลดอย่างง่ายดายครับไปทั่วอินเทอร์เน็ต บางเวอร์ชันก็ติดตั้งแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์มาให้อย่างครบถ้วน ทั้งโปรแกรมทำงาน โปรแกรมดูหนัง โปรแกรมฟังเพลง หรือแม้แต่เกม ของฟรีและดีพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราในฐานะผู้บริโภคทำไมเราจะไม่เอาล่ะครับ เมื่อมียอดดาวน์โหลดที่มากพอแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้วิธีในการแฮ็กทีละน้อยๆ ผมยกตัวอย่างนะครับ มันเคยเกิดขึ้นนานมาแล้วก็คือว่ามีแฮกเกอร์ของคนไทยคนหนึ่งแฮกเกอร์คนนี้เนี่ยเขาก็จะแฮกบัญชีของหมายเลขโทรศัพท์ตัวผู้ใช้บริการ คือเขาแฮกตอนหนึ่งบัญชีเนี่ยเขาแฮกไปไม่เยอะครับ ประมาณหนึ่งบาทหรือไม่กี่สตางค์เท่านั้นเอง แต่ว่าพอมันรวมๆกันเป็นล้านๆเลขหมายแล้วเนี่ย มันก็จะได้เงินที่เป็นจำนวนหลายล้านบาทอยู่ ซึ่งมันทำให้ตัวของเจ้าของเบอร์หรือเจ้าของบัญชีเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเอ๊ะเราโดนแฮ็กไป เช่นเขาเอาเงินไปประมาณเดือนเดือนละห้าบาทสิบบาทเนี่ยเราแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่าเงินเราหายไปห้าบาทสิบบาทใช่ไหมครับ Microsoft Windows นะครับตกเป็นเป้าหมายของไวรัสและแฮกเกอร์เพราะว่า Windows เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่มีคนใช้เป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าแฮกเกอร์ลงแรงครั้งเดียวก็สามารถที่จะสร้างผลกระทบอย่างเป็นวงกว้างไปทั่วโลกได้เลยนะครับข้อแรกก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ทีนี้มาเริ่มข้อที่สองกันเลยครับ ไม่ใช้ซอฟต์แวร์เถื่อน การที่เราใช้งานโปรแกรมเฉพาะทางเนี่ยเราเรียกว่าแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ เช่น Word Excel PowerPoint Photoshop เอส พี เอส เอส Adobe Acrobat อะไรพวกนี้เป็นต้น นี่คือแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ ก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับ โอ เอส Windows เลยนะครับ ก็คือผมเนี่ยไม่ไว้ใจโปรแกรมเมอร์ที่เจาะรหัสหรือ crack โปรแกรมพวกนี้ เราก็เคยเจอจริงๆครับ เคยลองติดตั้งโปรแกรมที่ผ่านการเจาะรหัสมา ผ่านการ crack มา โดยที่เราติดตั้งได้ฟรี โดย โดยไม่ต้องเสียค่า license ให้กับผู้พัฒนาโปรแกรม ปรากฏว่า Microsoft Security Essential มันตรวจเจอว่าไฟล์บางไฟล์ในตัวโปรแกรมพวกนี้เนี่ย มันมีไฟล์ที่เป็นลักษณะเข้าข่ายเป็นไวรัสอยู่ แต่ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้โปรแกรมพวกนี้จริงๆเนี่ย มันมีโปรแกรมอื่นๆที่สามารถทดแทนได้เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างที่เราใช้ใช้กันบ่อยก็คือ Word Excel PowerPoint พวกนี้ Microsoft Office นะครับ มันมีซอฟต์แวร์ที่สามารถที่จะใช้งานทดแทนได้ก็คือพวก Google Document ต่างๆ หรือในแพ็คซอฟต์แวร์ของ Google เนี่ยมันจะมีอยู่เยอะเลยครับ เดี๋ยวอาจจะพูดถึงในตอนต่อไปนะครับ เรื่องรายละเอียดตรงนี้ ฉะนั้นเราควรเสียเวลาที่จะหัดใช้โปรแกรมฟรีเหล่านี้อย่างถูกลิขสิทธิ์ดีกว่า ดีกว่าใช้โปรแกรมเถื่อนที่เสี่ยงต่อการโดนโจรกรรมข้อมูลของเราเอง ข้อที่สามครับ ไม่นำไฟล์ใดๆเข้ามาสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยพอร์ต ยู เอส บี เด็ดขาด บ่อยครั้งครับ เวลาที่ตัวผมเองไปสอนหนังสือเนี่ย ผมก็จะให้นักศึกษาเนี่ยส่งงานในรูปแบบของที่เป็นไฟล์ แต่ผมก็จะให้ส่งผ่าน Gmail หรือ Google Drive เท่านั้นนะครับ เพราะตอนที่มีการอัปโหลดไฟล์พวกนี้เนี่ย ตัว Google เองมันก็จะตรวจเช็คไวรัสให้เราด้วยชั้นแรกก่อนอยู่แล้ว ไฟล์ที่สำคัญของผมก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะเก็บเอาไว้ใน Google Drive ตลอดเวลา ดีกว่าเก็บเอาไว้ใน ยู เอส บี Drive หรือว่าเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย มันพังง่าย แต่ว่า Google เนี่ยไม่เคยพังให้ผมเห็นนะฮะ และ Google ก็ยังมีบริการอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับ อย่างที่ได้เรียนเอาไว้ในข้อที่แล้ว การที่ผมค่อนข้าง strict ว่าไม่เสียบ ยู เอส บี เด็ดขาด ยู เอส บี ที่เป็นพวก storage device นะครับ ก็คือเอาไว้เก็บข้อมูลเช่น พวก flash drive พวก external hard disk พวกนี้เนี่ยพอมันไปเสียบ มันจะมีไวรัสบางตัวอยู่ที่มันเหมือนกับติดกันทางพวก flash drive พวกนี้ เมื่อเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็ auto run ใช่ไหมครับ พอ auto run ปุ๊บ ไวรัสก็จะโดนติดตั้งเข้าไปในเครื่องของตัวเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้ ยู เอส บี เสียบเข้าเครื่องเลย ที่เป็น flash drive เป็น external hard disk มาถึงข้อที่สี่ครับ ไม่รับไฟล์ใดๆทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเด็ดขาด ต่อให้คนที่เราสื่อสารด้วยหรือรับส่งไฟล์ด้วยเนี่ย เป็นคนที่เรารู้จักนะครับ บางทีเนี่ยตอนที่เขาส่งไฟล์บางอย่างมาเนี่ยผมเคยเจอกับตัวเลย มันอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ คือมันส่งมั่วไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Line เป็น Facebook Messenger หรือว่าเป็นลิงก์แปลกๆที่มันอยู่บนหน้าฟีดของ Facebook เนี่ย การทำงานหรือรับไฟล์ผ่าน Google Drive เนี่ยหรือ Gmail เนี่ยก็จะดีกว่า ผมก็เลยย้ายการสื่อสารการส่งไฟล์รับไฟล์ต่างๆ ไปอยู่ในรูปแบบของที่เป็น Google หมดเลย ก็คือส่งทางเมลก็ได้ ถ้าเกิดกลัวว่าในเมลมันจะรกเกินไป เราก็อาจจะไปเปิด เป็นโฟลเดอร์เอาไว้ใน Google Drive ครับ แล้วก็แชร์โฟลเดอร์นั้น แล้วก็ให้สิทธิ์กับคนที่สามารถที่จะเขียนไฟล์ ลบไฟล์ หรืออัปเดตไฟล์ในนั้นได้ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะป้องกันไวรัสได้ ข้อที่ ห้า ครับ ข้อสุดท้ายง่ายๆนิดเดียวครับ ไม่เข้าเว็บไซต์ที่ไม่พึงประสงค์ เช่น เว็บโป๊ เว็บการพนัน เว็บโหลดซอฟต์แวร์เถื่อน เว็บดูหนังเถื่อน ฟังเพลงเถื่อน พวกละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆ เว็บพวกนี้เนี่ยก็จะฝังพวก Spyware มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วในข้อแรกนะครับ เกี่ยวกับ Windows แท้เนี่ย คือในปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ ผมขอให้คุณเลือกรุ่นหรือว่าแพ็กเกจที่มันแถม Windows แท้มาให้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันเล็กๆ เป็นเวอร์ชัน Home ก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นเวอร์ชัน Pro ตัว Windows สิบ เนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชันก็มีมีเวอร์ชันตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ Home ไปจนถึง Professional เราใช้ Home ก็พอครับ เพียงพอแล้ว เพราะว่าการทำงานทั้งหมดของเราเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยมันแทบจะอยู่บนเบราว์เซอร์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าการทำงาน ความบันเทิงนะครับ ดูหนังฟังเพลงก็อยู่บนเบราว์เซอร์หมด เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะลองสรุปให้คุณผู้ฟังฟังนะครับว่าตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ห้าเนี่ยคอนเซปต์มันก็จะเล่าได้ประมาณนี้ครับ ก็คือ Windows เนี่ยมันก็คือบ้าน ถ้าได้ของแท้มันก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็มีการรับประกัน พวกแอปพลิเคชันต่างๆ มันก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่เรานำเข้ามาติดตั้งภายในบ้าน สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยได้หลายเกรด จะเป็นของฟรีก็ได้ หรือว่าจะเป็นของเสียเงินแบบถูกๆ จนไปถึงแบบแพงๆก็ได้ ซึ่งการใช้งานเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เราในแต่ละวัตถุประสงค์ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเปิดประตูบ้านให้โจรมันเข้ามาในบ้านหรือเปล่า ก็คือถ้าคุณยังเข้าเว็บโป๊อยู่ คุณยังกดรับไฟล์มั่วๆอยู่ และยังเสียบเอาไฟล์จาก ยู เอส บี อยู่ มันก็เหมือนเปิดโอกาสให้โจรเนี่ยเข้ามาในบ้านได้อย่างง่ายดายนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้าไม่ไหวก็ต้องไหว The Productive สวัสดีครับ